มาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับเทคนิคการใช้งาน Pivot Table สมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีการดึงข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเรียงลำดับข้อมูลนะคะ สามารถทำได้ สอง อย่างนะคะ เดี๋ยวแพรจะสอนเพิ่มให้อย่างแรกก็คือเป็นการเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงแบบปกตินะคะ และอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นการจัดเรียงลำดับโดยการใส่ index เข้าไปนะคะ ก็คือใส่ run เป็นตัวเลขด้วยว่าอันนี้อันดับที่เท่าไหร่ของข้อมูลนะคะ เหมือนใส่เป็น rank เอาไว้ให้อ่ะมาดูวิธีแรกก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเรียงข้อมูลเนี่ย เราต้องคิดก่อนว่าเราจะเรียงข้อมูลจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากแล้ว field ที่เราต้องการที่จะเรียงเนี่ยคืออะไร ตัวอย่างนี้ที่แพรดึงมานะคะแพรดึงมาทั้ง quantity แล้วก็ sale ในกรณีที่อยากจะเรียงข้อมูลเนี่ย อันนี้เป็นชื่อเซลล์นะคะ แล้วก็ยอดของแต่ละคน ถ้าเกิดเราอยากเรียงใหม่เนี่ย โดยให้ขึ้นกับจำนวน quantity นะคะ ก็คลิกที่ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้นะคะ ของคอลัมน์นี้ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกซอสนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้อยไปมากนะคะ แต่ถ้าเกิดมากไปน้อย จะเป็นตัวที่สองอ่ะ ทดลองเรียงกัน นี่น้อยไปมาก แต่ถ้าอยากเรียงใหม่เป็นมากไปน้อยอ่ะแพรจะเรียงที่ field sale แทน ก็คลิกขวานะคะ แต่เลือกตัวล่างแทน อ่า เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะโดนเรียงจากค่านี้นะคะ ในกรณีที่อยากให้ใส่ index เข้าไปด้วยบางทีเนี่ย เราจะต้อง run ลำดับที่นะคะ มีวิธีง่ายๆนะคะ ให้นึกถึงเทคนิคที่ หก ที่แพรเคยสอนไปในเทคนิคการใช้ Pivot นะคะ แพรจะดึงข้อมูลเนี่ยมาเพิ่มอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลเซลล์อ่ะแพรจะให้เรียงลำดับจากข้อมูลเซลล์นะคะ โดยการดึงตัวนี้มาเพิ่มอ่ะมันดึงได้ ดึงแล้วดึงอีกได้ นี่เป็นข้อมูลชุดที่เหมือนกันมาเพิ่ม เพราะว่าแพรต้องการที่จะสร้าง field นี้ให้มันโชว์เป็นลำดับ เมื่อลากลงมาแล้วให้คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก show value as ตรงนี้มันสามารถเลือกได้ว่าจะให้โชว์ข้อมูลเป็นอะไร เราไม่ค่อยได้หยิบมาใช้กัน เดี๋ยววันหลังแพรจะสอนแต่ละอย่างให้นะคะ มีประโยชน์มาก เดี๋ยววันนี้เอาเป็นการเรียงลำดับก่อน ทีนี้ถ้าเราจะใส่ rank ให้มาดู สอง ตัวนี้นะคะ ถ้าอยากใส่ให้เรียงจากมากไปน้อย สมมุติอยากดูว่ายอดขายของคนที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นใครนะคะ ก็มาเลือกที่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มันจะถามเราอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากตัว field นี้เราดึงมาแค่อันเดียว มันก็เลยเลือกได้แค่ sales name นะคะ ก็คือจัด field เนี่ยให้ขึ้นกับตัว sales name นะคะ กดโอเค นี่ ตัวนี้มันก็จะเรียงจากมากไปน้อย อันดับหนึ่งที่ได้มากที่สุดก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่มันเรียงแบบนี้อย่างสวยงาม ก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการซอสหรือการจัดอันดับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้มันก็เลยเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ถ้าเกิดลองย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่แพรจะจัดนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลปกติอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำการซอส แพรดึงมาจัดอันดับใหม่ แล้วก็คลิกขวา show value as ตัวนี้นะคะ ลองเลือกใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดต้องการให้ตัวเลขนี้มีการ run แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ต้องซอสก่อนนะคะ